ครับ
ก็ต่อประเด็นที่พี่นกเขาได้อธิบายความเป็นจริงที่เราพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลเอาคนไทยกลับทั้งหมด ก่อนที่จะเจอคำถามพื้นๆแต่ลึกมากของรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านกาตาร์อียิปต์เนี่ย ว่าคนไทยไปทำอะไรที่อิสราเอลนะ ความต่างๆจะเริ่มชัดเจนตามลำดับ ในโลกโซเชียลมีเดียก็มีภาพมากมาย
ภาพมาแล้วใช่ไหม
ภาพมาแล้วเริ่มสะพัด ตามลำดับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะสื่อความ ไปยังรัฐบาลตามลำดับ ความเป็นจริงก็ไม่ได้มีความลับอะไรหรอก ถึงขั้นแต่ว่าคนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้รับรู้
ใช่ใช่
ยกเว้นบรรดาญาติพี่น้อง ต่างๆที่รู้รวมกระทั่ง คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเมื่อสถานการณ์เกิดเนี่ย เราต้องไม่ลืมว่าโลกมุสลิมเขา 2,000 ล้าน
อืม
อิสราเอล 10 ล้าน แล้วก็ถ้าคนไทยเนี่ย นะครับไปทำนอกเหนืออย่างที่ว่าที่พี่นกเขาได้หยิบยกตั้งคำถามมาเนี่ย ว่าไปทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทหารหรือเปล่าเนี่ย
อืม
นี่จะเป็นเรื่องใหญ่มาก เมื่อสถานการณ์ลุกลามเนี่ยเราจะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
ใช่
แค่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย19ประธานโทษ19 ปีเข้าไปแล้ว
เออ
นะครับตั้งแต่ปี 47 แต่ว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นและมันจะลุกลามไปเนี่ยกลายเป็นของร้อนอย่างรุนแรง ว่าวันหนึ่งเมื่อมีข้อเท็จจริงยืนยันชัดเจน และก็เป็นไปตามที่เขาตั้งข้อสงสัย
อืม
ตั้งข้อสังเกต เพื่อชี้บอกว่าการรับรู้ไม่ใช่เฉพาะ3ประเทศที่เจอรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะ โลกมุสลิมเขาถึงกันหมด
ใช่ใช่
ว่าใครอยู่ตรงไหนอย่างไร นี่เป็นเรื่องที่มันมีความละเอียดอ่อนอย่างมาก ที่เราพยายามที่จะพร่ำเตือน นะครับตามลำดับ เพราะรู้ว่าถ้าเดินมาถึงจุดหนึ่งนั้น ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่อยู่ในอิสราเอล คนไทยที่อยู่ในการดูแลของฮามาส คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ภัยจะมาถึงตัวนะ
ใช่
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่า รัฐบาล ในฐานะที่คุณจะมาอย่างไรก็ช่างหัวคุณ เราก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปไม่รู้สักกี่ครั้งแล้วเนี่ย แต่คุณมีหน้าที่ในการที่จะต้องรักษานะครับบ้านเมืองเอาไว้ และจะต้องทำให้ประชาชนปลอดภัย ง่ายที่สุดก็คือเอาคนไทยกลับทั้งหมดจากอิสราเอล
อืม
นะครับในสถานการณ์นี้เสีย กรณีฮามาสนี่เขาก็ยืนยันเรื่องการปล่อยตัวอยู่แล้ว
ใช่
เราจะได้ไม่ไปเกี่ยวข้อง แล้วให้นะครับคนที่จะมีภารกิจอย่างไรเนี่ย ให้เห็นแก่ชาติบ้านเมือง เห็นแก่ประชาชนที่ไม่รู้อิโนอิเน่
อืม
เพราะนี่นะครับถ้าวันหนึ่งมันลุกลามเนี่ย แล้วกลายเป็นว่ามีเราไปอยู่ในยุทธภูมิของทหารด้วยเนี่ย
เออ
มันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เนี่ยนะครับเราเองก็ระมัดระวัง ที่จะอธิบายความต่างๆแต่ว่าเมื่อสถานการณ์
อืม
มันหนาหูมากยิ่งขึ้น
ใช่
ความเป็นจริงภาษาทางการทูต รัฐมนตรีต่างประเทศจะต้องกลับมาแล้ว คุยกับนายกรัฐมนตรี
อืม
หารือกับฝ่ายความมั่นคง จะต้องดำเนินการซึ่ง รัฐไทย ถ้าเอาจริงมีปัญญาพากลับมาได้ทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
แต่จะยืดเยื้อเนี่ยนะครับ จริงอยู่มันอาจจะเป็นรายได้ แต่ต้องนับถึงรายเสียนะ
อืม
รายได้ไม่กี่คนหรอก แต่รายเสียก็คือคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งเราไม่รู้ว่า เราต้องรบอยู่กับใครสู้อยู่กับใคร กับคนที่เราไม่เห็นตัว ซึ่งคนไทยเนี่ยอยู่กันทั่วโลกนะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะในอิสราเอลหรือถูกควบคุมตัวอยู่ในฉนวนกาซาเท่านั้น นะครับนอกเหนือจากคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ย เราไม่ได้มีชีวิตเพียงแค่วันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นรายการประเทศไทยต้องมาก่อนเนี่ย คือถ้าสดับสับฟังเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดพี่นกเขาได้ฉายภาพเรียงตามลำดับนี่เขียนหนังสือได้เป็นเล่ม ถ้ารัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงได้ตระหนัก และมองด้วยความเข้าใจว่า นี่เป็นความรักชาติบ้านเมืองเอาบ้านเมืองเป็นตัวตั้ง ไม่ได้คิดกันแบบนักการเมืองคิด นักการเมืองอาจจะคิดเพียงแค่เรื่องการหาเสียงเรื่องการดำรงอยู่ นะครับเรื่องอำนาจเรื่องผลประโยชน์ มีบางส่วนคิดเช่นนั้น แต่เราในฐานะประชาชน นะครับผมอาจจะผ่าน นะครับสนามการเมืองมาแต่ว่าวันนี้ก็อยู่ในฐานะประชาชนเต็มขั้น แล้วก็อยู่ในภาคประชาชนชั่วชีวิตมาเนี่ย นะครับก็ยาวนานมากกว่าในสภาก็แวบเดียว นะครับไม่นานเมื่อเทียบกับ การเมืองบนท้องถนน ในฐานะ ประชาชน วันนี้เนี่ยนะครับถ้าภาคประชาชนเนี่ย ซึ่งคนไทยก็อยู่ในสภาพความที่ไม่รู้ทั้งหลายเนี่ย
อืม
ที่หลายคนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ย นะครับด้วยความลำพองใจ และเราเองก็เห็นสถานการณ์หลากหลายเรื่องราวเนี่ย ถึงเวลาประเทศไทยเราเอาสถานการณ์ไม่อยู่นะ ผมจึงบอกไปยังนายเศรษฐาทวีสินว่า คือเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าคุณยังไม่นิ่งอยู่แบบนี้
อืม
นะครับที่จะอำนวยการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยลองคิดดูผลลัพธ์ช้าๆเนี่ย เราเองก็เห็นอยู่แล้วในกรณีสงครามเวียดนาม มีนักรบรับจ้างจากประเทศไทย นะครับไม่นับว่าประเทศไทยใช้เป็นฐาน นะครับเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิด วันหนึ่งเนี่ยเขาพอเขาชนะอเมริกาประเทศแรกที่เขาแค้นนะ
ใช่ใช่เออ
ประเทศแรกที่เขาแค้นนะ คือประเทศไทยเนี่ยเขาประชิดชายแดนนะ และถ้าจีนไม่ออกมาช่วยตอนนั้นเนี่ย วันนี้เรากลายเป็นประเทศที่ไม่มีสภาพ
อืม
สูญสิ้นอิสรภาพตั้งแต่วันนั้น นะครับสถานการณ์ของประเทศก็จะเกิดขึ้น อีกรูปแบบหนึ่ง วันนี้เรากำลังจะเดินไปถึงจุดนั้นอีก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีก็ปฏิเสธไม่กัน
ก็ปฏิเสธเลย
ปฏิเสธเลย
อืม
นะครับที่ รัฐมนตรี นะครับของอิหร่านของกาตาร์ของอียิปต์ ได้ตั้งคำถามนั้น
อืม
ท่านอาจจะเข้าใจเรื่องนี้
อืม
ขอยืนยันว่าไม่มี
อืม
หัวเต็ดติงขาดว่าไม่มีถ้ามีให้ นำพยานหลักฐานมาให้พิสูจน์มานะครับและรัฐบาลไทยจะรับผิดชอบอย่างไร เรื่องเหล่านี้ครับ มันจะต้องใช้วุฒิภาวะการเป็นผู้นำก่อนสถานการณ์มันลุกลามแรงมาถึงขนาดนี้เรามีช่องว่างนะ มันมีเวลา
อืมใช่
ที่จะจัดการอย่างเบ็ดเสร็จเก็บกวาดทุกอย่างให้มันเรียบร้อย ไร้ร่องรอย เพราะภายใต้สถานการณ์อันนี้ นะครับ มันเพียงแค่นี้นะครับจะโดยเหตุผลปัญหาเรื่องปากท้องนะครับเรื่องรายได้ของตัวเองครอบครัวอะไรก็ตาม แต่ว่าเมื่อผลลัพธ์โดยรวมเนี่ย มันส่งผลกระทบกับคนไทย ทั้งชาติ รัฐบาลต้องตัดสินใจ จะดูแลเขาอย่างไรก็ยังเสียน้อยกว่า กับสิ่งที่เราจะต้องสูญเสียในอนาคต เพราะฉะนั้นไม่มีก็ปฏิเสธมาเสีย นะครับเพราะว่าอย่าคิดว่าไอ้สามประเทศมันจะตั้งคำถามพื้นๆนะแต่สามประเทศนี้ได้ยินนะ ทุกประเทศมันก็ได้ยินในโลกอาหรับ
เออ
เพราะนี่นะครับ เพราะว่าถ้าสถานการณ์ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็ลุกลาม การรบไม่ได้หยุด การฆ่ายังดำเนินการต่อไป ไม่สนใจลูกเด็กเล็กแดง ให้มองแววตาลูกเด็กเล็กแดง ประชาชนผู้บริสุทธิ์ในประเทศไทยไว้มากๆจงคิดให้มาก คือถ้ามอง ปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องเล็กก็ นะครับแสดงว่าคุณไม่เข้าใจอะไรเลย แต่ถ้าคุณมีภาวะของการนำเนี่ย จะโดยอย่างไรก็ตามเนี่ยผมจะชอบไม่ชอบคุณก็แล้วแต่ แต่ว่ามันไม่เคยมีเรื่องส่วนตัว ของการชอบหรือไม่ชอบ แต่ว่าเราก็วิพากษ์วิจารณ์ ภายใต้ด้วยเหตุด้วยผล ในฐานะที่เราเป็นประชาชน และความเป็นจริงเนี่ยครับต่างฝ่ายต่างก็ คุณก็มีฝ่ายเป็นฝ่ายทำหน้าที่เราประชาชนก็มีหน้าที่วิพากษ์ บางประเด็นเราก็เห็นด้วย นะครับแม้ว่าจำนวนการไม่เห็นด้วยอาจจะมีมากก็ตามแต่ว่านี่ก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ ในฐานะที่เป็นประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยที่มันเป็นของร้อนตามลำดับแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะยุติเสีย เวลานี้ผมไม่รู้ว่าจะยุติได้หรือเปล่านะ แต่ว่าความเป็นรัฐไทยเนี่ย นะครับจะต้องดำเนินการทุกวิถีทาง ว่าจะต้อง ทำให้เรียบร้อย ก่อนสถานการณ์ที่มันสายเกินแก้ ถึงสถานการณ์หนึ่งมันแก้อะไรไม่ได้
ใช่
แล้วคนไทยก็ไม่รู้ว่า จะต้องระมัดระวังกันอย่างไรผมพูดไม่ต้องการให้ตื่นตระหนกใดๆแต่เราพูดเรื่องความเป็นชาติ ว่าอะไรนะครับควรที่จะยุติกันเสีย เรื่องนี้ที่ต้องมาพูดกันเนี่ยเพราะว่า สามประเทศมันเริ่มส่งสัญญาณแล้วเนี่ย
อืม
เราในฐานะประชาชนเนี่ย จะทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนนะครับก็พยายามพูดเป็นในๆกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว นะครับเรียงกันตามลำดับ เพราะว่าเราไม่ต้องการจะเจอศึกที่เรามองไม่เห็น นะครับกับสถานการณ์ที่เราอยู่ท่ามกลาง วงล้อมนะ นี่ไม่นับประเทศพม่าเนี่ย สงครามไทยพม่าเนี่ยเกิดได้ทุกเวลานะ
ใช่
ถ้าจัดการไม่ดีนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องความบังเอิญ อย่างที่บอกว่ามันมีเส้นทางเดียว ที่จะลำเลียงคือประเทศไทย
ใช่
เช่นเดียวกับสงครามอินโดจีน เพราะฉะนั้นในแวดวงทหาร นะครับในแวดวงของฝ่ายความมั่นคงของแต่ละที่ของโลก ทุกฝ่ายต่างก็มีการข่าวไม่ได้แตกต่างกัน ก็วาดหวังกันว่านะครับ ถ้าในส่วนประชาชนเราได้แสดงความกังวลเนี่ย นะครับและคนที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งต่างๆก็รู้ว่า ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับหลายเรื่องเขาก็ไม่รู้ แต่ว่าเรื่องที่มันระแคะระคาย และก็เริ่มที่จะหนาหูมากยิ่งขึ้นเนี่ย ต้องมาร่วมยุติกัน เพราะคนไทยส่วนใหญ่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
ใช่
นะครับแต่ว่าเขา จะได้ผลลัพธ์ เหมือนสงครามที่ปรากฏ ลูกเล็กเด็กแดงเขาไปเกี่ยวอะไรด้วย
อืม
เห็นไหมแต่ว่าต้องตายเป็นส่วนใหญ่ นะครับนี่คือ นะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นตำตา เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องคิดถึงประเทศไทย ไว้ให้มาก นะครับว่าในแต่ละสถานการณ์ อย่าคิดนะครับว่าเราไม่นู่นเราไม่นี่เราไม่นั่น นะครับหลากหลายเรื่องราวเนี่ย นะครับถ้าเดินทางมาถึงเนี่ย มันเกินกว่าที่เราจะรับมือได้ นะครับซึ่งไม่รู้วันนั้นคุณเศรษฐา ยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ เรื่องของร้อนนะครับที่สำคัญคือความอยุติธรรม คนไทยเป็นชาติ ที่ มีสันดานรักความยุติธรรมในสายเลือดนะ คนไทยเนี่ยนะครับ เหมือนแข่งกีฬาบางประเทศนะครับขี้โกงได้คนในประเทศนั้นอาจจะเงียบนะ แต่ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเขาจะไม่เอานะคนไทยจะไม่สนับสนุน การขี้โกงใดๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬา นะครับหรือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันใดๆอยู่ในสันดานของความเป็นคนไทย ความเหลื่อมล้ำเรื่องความยุติธรรมก็เช่นเดียวกัน ความอยุติธรรมมันเป็นของร้อนที่สุด จริงอยู่ ประชาชนอาจจะสำแดงออกหรือไม่สำแดงออกก็ตาม แต่มันอยู่ในทางความรู้สึก การที่เขาไม่ได้สำแดงออกก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเห็นด้วยนะ ผมเจอผู้คนมากมาย นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับหรือแม้กระทั่งประชาชนธรรมดาเนี่ย ไม่มีใครรับได้นะ เหตุการณ์ที่อภิสิทธิ์ชนคนใดคนหนึ่งเนี่ย จะมีเนี่ยนะครับจะมีสิทธิเหนือกว่าคนอื่นๆแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยนะครับ ในส่วนของประชาชนที่เขาเห็นภาพอะไรต่างๆที่ไปดูโขนกันมาเนี่ย ผมก็บอกมาแต่ต้นว่า ประชาชนท้ายที่สุดมันก็หมาหัวเน่านี่แหละ ทุกฝ่าย นะครับก็ถึงเวลานั้น นะครับผลลัพธ์นะจริงมันอธิบายแต่คนพยายามที่จะไม่เชื่อกัน พยายามที่จะเข้าข้าง ทั้งที่เราอยู่ในสนามรบสนามการต่อสู้ภาคประชาชนมันเห็นตำตา คือถ้ายังอยู่ทนสภาพนี้นะครับกับการ คือหลอกเราเนี่ยเราก็หลอกประชาชนต่อนะ หลอกเราเนี่ยเพราะเราหนังหน้าไฟเนี่ย
ใช่
ก็ต้องไปหลอกประชาชนต่อ ในสนามการต่อสู้จนกระทั่งว่ามันไม่ไหวต่อกัน แล้วก็พออธิบายความนั้น นะครับก็ หลายคนยังออกมาเถียงเยงเยงเยง ก็ผลลัพธ์มันเห็นนะ ผลลัพธ์ตั้งแต่การจัดรัฐบาล
เออ
ผลลัพธ์หลังจากการรัฐประหาร ทุกอย่างเนี่ยมันตามลำดับทั้งนั้น นะครับจนกระทั่งภาพปรากฏ วันนี้เนี่ยนะครับจึงบอกว่าประชาชนทุกฝ่าย น่าเห็นใจมากที่สุด เพราะประชาชนเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้อง กับอำนาจใดๆมีความรู้สึกนี่นะครับชื่นชมกันโดยสุจริตทั้งนั้น ต่อสู้เอาชีวิตอิสรภาพไปแลก ด้วยใจที่เป็นสุจริตทั้งนั้น เวลามีอำนาจในนักประชาชนก็เป็นประชาชน ไม่ได้มีอำนาจอะไร แต่พอใบเสร็จมันเห็นว่า ทุกฝ่ายนี่นะครับคนที่ได้อำนาจได้ประโยชน์มันพวกเดียวกันหมด และที่เหลือประชาชนมันถูกยึดทรัพย์พิทักษ์ทรัพย์ติดคุก บาดเจ็บล้มตาย ครอบครัวพินาศย่อยยับระเนระนาดกันไปหมด พวกนู้นก็สมประโยชน์กันหมด
ใช่
ประชาชนมันกลายเป็นเบี้ย อยู่ตลอดระยะเวลาแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในสนามเนี่ยต้องถามใจตัวเองก่อนว่า ตัวเองเชื่อเหมือนตามที่พูดจริงๆป่ะที่ออกมายังวายปกป้องกันอยู่ ตัวเองไม่รู้หาอะไรเลยใช่ไหม เราเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้เพราะมันสู้ด้วยใจบริสุทธิ์ แต่ว่าพอมันยืนใกล้มากยิ่งขึ้นมันเห็น นะครับว่าอะไรเป็นอะไร คือถ้าเราโง่ดักดานจนกระทั่งไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยเนี่ย แสดงว่าเราใช้ไม่ได้ตอนแรกอยู่ไกลจะมองไม่เห็นแต่พอโดยบทบาทโดยสถานะพอมันยืนอยู่แถวหน้าเนี่ย มันย่อมจะเห็นถึงความผิดสังเกตทั้งปวง ตอนที่พูดว่าสมคบการยึดอำนาจไม่มีใครเชื่อนะ นึกผลปัจจุบันนี้ภาพที่ปรากฏ นะครับแล้วก็ผลแห่งเรื่องราวมันยิ่งกว่าใบเสร็จทั้งหมด แต่ว่าประชาชนเนี่ยนะครับก็ยังจะต้องทะเลาะกันต่อไป
ใช่
ทั้งที่ประชาชนควรจะยอมรับความเป็นจริงกันว่า เราถูกหลอกกันทุกทั้งรอบวงทุกฝ่าย นะครับ แล้วก็อยู่เนี่ยนะครับบางคนสู้จนจะชราภาพแล้วก็ยังขึ้นศาล เบิกความยังไม่ไหวเลยบางคน นะครับระหว่างต่อสู้คดีตายไปก็มี นะครับตายนอกเรือนจำตายในเรือนจำ สารพัดประชาชนที่รับชะตากรรม แต่คนที่ได้ประโยชน์และอำนาจมันดีกัน
อืม
มันพวกเดียวกัน
ใช่
เวลานะครับเวลาให้ประชาชนขัดแย้งกันมันก็เล่นละครกัน นะครับเพื่อที่ใช้อำนาจในการต่อรองประชาชนเป็นเบี้ย
เออ
นะครับต่อรองกันเสร็จท่ามกลางบาดเจ็บล้มตายหลังนั้นมันก็ดีกันหัวประโยชน์จัดสรรอำนาจ จัดสรรประโยชน์กัน และจนกระทั่งวันนี้นะครับมันยิ่งกว่าใบเสร็จทั้งปวงว่า ประชาชนทุกฝ่ายล้วนแต่เป็นหมาหัวเน่าทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็มีความวาดหวังกันว่าการเท่าทันของประชาชน นะครับคือถ้าประชาชนไม่เปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไม่ได้ เพราะประชาชนยังถูกปั่นอยู่
อืม
ปั่นสร้างความเชื่อขณะที่เห็นตามตาเนี่ย ยังไม่เชื่อคือหมายความว่าเห็นตามตาพิสูจน์ชัด <laughs> นะครับคือหมายความว่า มันยังเข้าใจว่าไม่ใช่อย่างนั้นยังไม่ใช่อย่างนี้
เออ
มันยิ่งกว่าอะไรดีเนี่ยนะครับทุกภาพที่ปรากฏ ภาพอาจจะใช้ไม่ได้ครบแต่ผลน่ะ ผลเนี่ยนะครับผลของอำนาจและผลประโยชน์ มันยิ่งกว่าตัวอธิบายความสิ และนี่ครับผมก็รอ นะครับวันที่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยครับ ก็ผมดูก็ไม่นานนักนะ
เออ
ฟังกันทุกวง วิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นสื่ออาวุโสอะไรก็ตาม ก็รู้กันอยู่กันไม่นาน และภาพในวันข้างหน้าจะบัดสีบัดเถลิงมากกว่านี้กันเสียด้วยซ้ำก็จะได้ดูน้ำหน้ากัน ว่ามันออกกันมาอย่างไร
ครับ
ผมไม่ได้ดูน้ำหน้าพวกนี้เนี่ยดูน้ำหน้าประชาชน
เออเออ
ว่าเราไม่มีความรู้สึกอะไรกันเลย ว่าพูดอะไรออกมาอิจฉามันจะไปอิจฉาอะไรเป็นอะไรกันไม่ได้อยู่แล้ว มันจะอิจฉาอะไร คือหมายความว่าถ้าตัวเองต้องการจะได้และมีความเป็นไปได้
อืม
เออ
แล้วไม่ได้
อืม
นี่ก็อิจฉาได้ไอ้นี่อิจฉาอะไรก็เป็นอะไรไม่ได้ หมายความ ว่าคือเวลาเถียงอะไรไม่ได้อิจฉามันไม่มีเรื่องอิจฉาอะไรเลย
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่า คุณประกาศว่าอย่างไรคุณพูดว่าอย่างไร และที่ผ่านมาเนี่ยที่ไปสู้คือไปสู้ของทุกฝ่ายมันมีคนตายคนเจ็บคนติดคุก คนสิ้นเนื้อประดาตัวคนล้มละลายนะ มันแลกกับชีวิตกันทั้งหมด แต่พอผลลัพธ์สุดท้ายมันไม่ใช่เลย สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยนะครับ เราเนี่ยต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าประชาชนถูกใช้มาเป็นเครื่องมือกันมาโดยตลอด
เออ
นะครับ ซึ่ง ถูกใช้เป็นเครื่องมือนี่ทุกฝ่ายนะ
อืม
มีสีไหนไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือบ้างเอา
ใช่ใช่ใช่
นะครับและความจริงวันนี้ปรากฏกันแล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ย
อืม
ทำไมเราประชาชนเนี่ยนะครับไม่คิดอ่านแล้วว่า เราก็ถูกหลอกกันมาทุกภาคฝ่าย นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่น เราจะรักษาหลักการของบ้านเมืองกันไว้ได้อย่างไร คือถ้าประชาชนมีความเท่าทันกับละคร นะครับซ้ำซาก นะครับคือหมายความว่า มันเป็นหนังเก่าอะ แต่เอามาสร้างใหม่สร้างแล้วสร้างอีกหลอกแล้วหลอกอีกหลอกต่อ อย่างไม่มีวันที่สิ้นสุดนั่นเนี่ย ถ้าประชาชนเราจะไม่มีความตื่นตัวกัน นะครับเราก็ไม่พ้นวงล้อมแบบนี้ เราก็จะได้รัฐบาลพันอย่างนี้
อืม
เราจะได้การเกลี่ยเสีย การต่อรองผลประโยชน์ นะครับโดยประชาชนก็มองตากันปริบๆและ รัฐบาลเนี่ยนะครับก็มองเห็นกันอยู่แล้ว นะครับอยู่ดีๆคนยึดอำนาจเนี่ยนะครับให้คนของตัวเองไปโหวตให้หมด
อืม
คณะยึดอำนาจไปโหวตให้หมด ก็เจอหน้าเขาก็ต้องยิ้มกันธรรมดา แต่ประชาชนยังด่ากันไม่เลิกอยู่นะ
เออ
คือประชาชนนี่ ยังมึนไม่หายอ่ะ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกว่า หลากหลายเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้ถ้าหลักของบ้านเมืองคือหลักความยุติธรรมเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะ กรณีชั้น14จำไว้เถอะ มันเหมือนเข็มเล็กๆที่เป็นสนิม
อืมอืม
จริงอยู่นะครับอาจจะไม่เห็นอะไรมาก แต่เมื่อมันจะเป็นบาดทะยัก มันจะลุกลามเข้าไปในสังคมตามลำดับ ท้ายที่สุดมันจะเข้าไปในใจคน ผมรู้ว่ายังไงเขาไม่กลับเรือนจำแม้แต่เพียงวันเดียวอยู่แล้ว
อืม
นะครับและแต่ว่าผลลัพธ์ถัดจากนี้ไป ถ้าต้นเดือนธันวามีวาระพิเศษ
อืม
นะครับก็เขาก็กลับบ้าน แต่ว่าคนที่ต่อสู้ทางการเมืองทั้งหลายของฝ้าฝ่าย
อืม
อยู่ในคุกก็เต็ม
ครับ
นะครับนอกคุกก็มีแล้วผลพวงนี่เต็มกันไปหมด นะครับคดียาวกันเป็นหางว่าว แล้วถามว่าทั้งประชาชนทั้งฝ่ายสนับสนุนฝ่ายต่อต้าน กับทุกเรื่องราวที่เป็นผลประโยชน์ของชาติ วันนี้เขาอยู่ในฐานะอะไร มีใครส่วนไหนบ้างเนี่ยนะครับคิดถึงประชาชนตาดำๆตาปริบๆไม่รู้อิโนอิเน่ นะครับแล้วก็ไปตายไปเจ็บนะครับไปสูญสิ้นอิสรภาพ คือเวลาเขาสู้แต่ ทุกฝ่ายเดิมพันกันหมดนะ
ครับ
แล้ววันนี้พอผลลัพธ์มันพวกเดียวกันหมดอะ
อืม
คนที่ได้อำนาจและผลประโยชน์มันพวกเดียวกันหมดอะ ประชาชนไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนะ เพียงแต่ว่าบางประชาชนบางคนก็ยังไม่รู้ตัว
อืม
นะครับไม่ได้กินปลาเกล็ดปลาก็ยังเอากันอยู่ ก็อยู่ในสภาพกันอย่างนั้น ผมก็บอกว่านะครับความอายุติธรรมเนี่ย มันเป็นของร้อนที่ร้อนแรงตามลำดับ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่รอวันระเบิดนะผมจะปากจำไว้นะ
อืม ใช่
กรณีปรากฏการณ์ชั้น14เนี่ย รอเวลาสังคมไทยเนี่ยมันระเบิดอารมณ์ขึ้นมานะ ถามว่า เอาหลายไอ้พวกวิเคราะห์ตื้นๆบอกไม่มีตอนนี้ อยู่ในใจคนหมด
เออ
อยู่ในใจคนหมด และถึงที่สุดเนี่ยนะครับเอาไม่อยู่กับสถานการณ์นี้ ใครที่คิดว่าจะชนะได้ตลอดมันไม่ใช่หรอก คนไทยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องที่ติดช้าตื่นยาก ตื่นมาแล้วก็เอาเรื่องเอาเรื่องชนิดที่หยุดไม่อยู่นะเอาเรื่องกันจนจบนั่นแหละ แต่ว่าสถานการณ์ที่มันสะสมสะสม พอเรื่องอะไรที่มันมาคลิกเนี่ย นะครับกับสถานการณ์ข้างหน้านี่กรณีในสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับในไทยก็เป็นมีเรื่องเหล่านี้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตวันที่10 พฤศจิกาก็อย่างมากก็พูดถึงแผนการ
อืม
แต่ยังไม่มีรายละเอียดหรอกว่าจะอย่างไรตรงไหน
ครับ
ใช่
เพราะแต่ว่าก็ต้องหยอดไว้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  เพราะดูงบประมาณรายจ่ายเราก็รู้ไม่สามารถทำได้
เออ
นะครับโดยฉับพลันทันด่วน แต่ว่าอะไรที่ผิดคำสัญญาไว้กับประชาชน นะครับทำตามสัญญาก็ผิดกฎหมาย
อืม
ไม่ทำตามสัญญานี่ก็ผิดหลอกลวง
เออ
นะครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยตายทั้งขึ้นทั้งล่อง คือชิบหายหมด หรือไม่ทำตามก็หลอกลวงอะ
อืม
หลอกลวงกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งหลอกลวงจูงใจ
ใช่
ทำไปก็ผิดกฎหมาย สารพัดไปไหนกันไม่รอดหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นนะขณะนี้เนี่ย ก็วาดหวังว่าเรื่องใหญ่ๆเนี่ย นะครับเรื่องใหญ่ๆเนี่ย กรณีเรื่องสงครามเนี่ย มันควรที่จะจัดการนะมันจะลุกลาม
อืม
นะครับเราไม่รู้เรื่องพลังงานในอนาคตนะ
ใช่ใช่
ครับ ซึ่งเราก็จะเจอหางเลขเราไม่เหลือนะ ถ้าเจอหางเลขเนี่ยนะครับไม่ว่าคือโลกมุสลิมเนี่ยแม้ว่าบางพวกอิงอเมริกาไปถึงที่สุดเขาเลือกโลกมุสลิมนะ
อืม ใช่
บางประเทศที่อาจจะสนิทชิดเชื้อในยามปกตินะแต่ในยามเนี่ยนะครับหน้าสิวหน้าขวานมันจะกลายเป็นอีกเรื่อง และผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ย คนไทยคือผู้รับชะตากรรมนะ ผมก็วาดหวังกันว่า นะครับทั้งที่พี่นกเขาได้อธิบายความผมได้ฉายภาพกันไปนั้นนะ มันจะเข้าไปถึงหูของผู้นำประเทศบ้าง อย่างน้อยจะต้องรู้ว่าประเทศไทยเรากำลังจะเกิดอะไรขึ้นและต้องมองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับยังสบายสบาย
คืออย่าไปคิดว่าปิดได้อะเพราะคือ
อย่าคิด
อาจจะคิดว่าปิดได้นะแต่พอการสู้รบแล้วมันมี การเปิดเผยมีการจับตัวได้อะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แบบทันทีไปเลย
นี่อีกสถานการณ์นึงนะครับก็รีบแก้ไขปัญหาเสีย
นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็หวังว่าคงจะแก้สถานการณ์ที่ยังปกปิดและก็คนไทยทั่วไปอยากรู้ด้วยนะครับตามคำถามที่เราได้คุยกันไปว่าคนไทยไปทำอะไรกันที่นั่นไปทำการเกษตรก็ว่ากันไปส่วนถ้าทำอาชีพอื่นมันก็ต้องมีคำตอบแล้วก็ยืนยันได้ชัดเจนว่าไม่มีอาชีพแบบที่น่าจะมีความเสี่ยงกับประเทศชาติจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณนิติธรล้ำเหลือครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่นกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมธงชัยคำวิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ